No. อร่อยไหมคะ จะกินหมดไหมคะนั่น ยินดีๆเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดเร็ว เร็ว ไหนเอากระดาษทิชชู่เช็ดให้ เลือดตรงไหนคะ ตรงนี้นะคะ อ่ะไหนไงหน้าดูดิหายยังเช็ดปากด้วยค่ะเช็ดปากด้วย อร่อยจังเลยกินแต่ไอติมเนี่ยจะอ้วนเป็นหมูไหมคะ กินแต่ไอติมจะอ้วนเป็นหมูเลยเนี่ย อ้ำอร่อยดิ
อร่อย
เดี๋ยวค่อยออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายที่ไหนดี
ข้างนอก
ข้างนอกนะ ออกกำลังกาย เดี๋ยวตอนเย็นน้องหลินจะไปออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่เลยดูท่ากินนี่ มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะ ออกกำลังกายกับใครดีคะตอนเย็น
พี่หยก
พี่หยกกับใครอีก
ป๋า
ป๋าแล้วใครอีกคะ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะ ใครอ้วนมั่งอ่ะมีใครอ้วนมั่ง มีใครอ้วนมั่ง กี่คน มีใครมั่ง <laughs> สามคนเลยเหรอลูก โอ้โหสามคนเลย อ้วนเป็นหมูสามคนเลยแม่เช็ดปากให้กันเลย เช็ดปากนะ อร่อยมากใช่ไหมคะ น้องหลินหลินหลินขอตัวไปกินไอติมโอวัลตินก่อนนะคะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบายด้วย อุ๊ย ตกอุ๊ย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย